ครับก็สวัสดีสมาชิกเพจอาจารย์โนตติวเตอร์นะครับสำหรับในค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนของวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเราก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับเพจอาจารย์โนตติวเตอร์ในการเตรียมสอบครูผู้ช่วยในปีหกสามนี้นะครับ สำหรับการสอบครูผู้ช่วยนะของสังกัดสพฐเนี่ยนะครับถามว่าจะเกิดขึ้นเร็วไหมนะฮะตามที่เราได้เห็นนะครับ นะในส่วนของการแชร์ในโลกโซเชียลเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีปฏิทินที่เป็นกรอบในการ เปิดสอบนะครับอันนั้นก็เป็นกรอบนะแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยก็จะเป็นอีกคนละเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ว่าจะสนามไหนมานะฮะผมเชื่อว่าเรามีความพร้อมมากพอนะครับในการเตรียมสอบนะฮะอย่างเข้มเลยนะฮะแล้วเราก็มาติวออนไลน์ผ่านทางเพจอาจารย์โนตติวเตอร์นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้รับเอกสารทั้งภาคกและก็ภาคขอนะฮะติวผ่านเพจอาจารย์โนตติวเตอร์รับเอกสารในกลุ่มไลน์ของพวกเราเนี่ยนะครับพวกเราสามารถลงทะเบียนได้เพียงสามร้อยบาททั้งภาคกและก็ภาคขอนะครับยกเว้นวิชาเอกนะเราก็ได้รับเอกสารย้อนหลังได้มาฟังย้อนหลังได้นะครับอันนี้ก็คือข้อดีเลยแหละ อยู่บ้านเหนือบ้านใต้บ้านใกล้บ้านไกลก็จะสามารถฟังอาจารย์โนตติวเตอร์ได้นะครับเพียงลงทะเบียนแค่สามร้อยบาทเท่านั้นเองเนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีค่ายคุณภาพนะครับในวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดชัยภูมินะครับโดยในวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยนะครับก็จะเป็นวันที่ลงทะเบียนนะฮะก็จะมีกระบวนการในการตรวจคัดคัดกรองด้วยนะจะมีคุณหมอนะมาตรวจคัดกรองนะสำหรับใครที่เป็นไข้หวัดนะฮะก็จะถูกกรองออกด้วยนะครับอันนี้ก็อันนี้เรื่องจริงนะฮะเรื่องจริง นะว่าทางเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยเป็นคุณหมอนะฮะเจ้าของรีสอร์ทที่ว่าเราจะดำเนินการเข้าค่ายอย่างเข้มเนี่ยเป็นคุณหมอนะครับเพราะนั้นก็จะมีกระบวนการในการ ตรวจกรองด้วยนะคัดกรองสำหรับผู้ที่ป่วยนะออกจากค่ายเลยนะฮะวันนั้นแล้วก็ใครที่สนใจ สามารถแจ้งลงทะเบียนได้ห้าวันสี่คืนอย่างเข้มนะฮะเป็นค่ายที่พัฒนาอย่างเข้มเลยแล้วก็โดยส่วนใหญ่จะติดค่ายนี้นะได้บรรจุในค่ายนี้แหละนะครับห้าวันสี่คืนมีสอบทั้งปากเปล่าทั้งอัตนัยนะแล้วก็ทั้งปรนัยด้วยนะเวลาติวอย่างเข้มข้นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับถ้าใครอยากจะได้รายละเอียดก็เดี๋ยวทักทายถามกันเข้ามานะครับผ่านอย่างเพจอาจารย์โนตติวเตอร์หรือจะ add เข้าไปที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ก็ได้ นะฮะอันนี้ก็คือรายละเอียดคอร์สค่ายคนชนเป้าเดิมทีเดียวแล้วจะมีโฟกัสอยู่สามรุ่นนะครับนะฮะตอนนี้จะเหลือแค่ค่ายเดียวนะทุกวิชาเอกเลยนะครับนะถ้าใครวิชาเอกวิทยาศาสตร์และก็ปฐมวัยจะมีหนังสือแยกเฉพาะวิชาเอกให้ด้วยนะเป็นสิทธิพิเศษเลยนะครับในวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเมษายนหกสามนะครับเพราะฉะนั้นเป็นค่ายที่ไม่ควรพลาดเป็นค่ายที่ไม่ควรพลาดนะครับแนะนำให้พวกเรามาค่ายนี้นะครับแนะนำเลยนะครับสำหรับรายละเอียดในค่ำคืนนี้เนี่ยนะจะเป็นรายละเอียดในภาคส่วนของทฤษฎีทางการศึกษา educational theory เนี่ยนะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดที่สำคัญนะครับเราไปดูในรายละเอียดแรกเลยนะฮะทฤษฎีการศึกษาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการผสมผสานทฤษฎีต่างๆนะฮะเอามาไว้ด้วยกันก็จะเป็นกระบวนการในการประยุกต์เอาทั้งหลักการและก็ทฤษฎีทางการศึกษาเนี่ยนะครับไปใช้ในหลักการในการจัดการศึกษา นะซึ่งจะมีด้วยวิธีการที่หลากหลายแตกต่างกันออกไปนะครับแต่โดยทั่วไปเนี่ยมักจะใช้วิธีการผสมผสานโดยการเลือกสรรหลักการที่ดีของหลากหลายทฤษฎีที่พอจะประมวลเข้ากันได้นะครับโดยไม่ขัดแย้งไม่ย้อนแย้งเอามาใช้ในเป็นแนวทางในการจัดการศึกษาทีนี้ปรัชญาสากลที่มีความสำคัญและก็ถูกนำมาใช้เป็นแนวความคิดในการจัดการศึกษาของไทยเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ปรัชญานะก็จะมีจิตนิยมวัตถุนิยมหรือประจักษ์นิยมเนี่ยนะครับประสบการณ์นิยมหรือปฏิบัตินิยมแล้วก็อัตตานิยม นะก็จะมีทั้งหมดสามกลุ่มสี่กลุ่มนี้นะครับเพราะนั้นอันนี้ก็คือในเรื่องของทฤษฎีทางการศึกษา นะต่อไป ในทฤษฎีที่เป็นปรัชญาแรกก็คือจิตตนิยมเนี่ยนะเป็นปรัชญาจิตตนิยมที่เก่าแก่ที่สุดจำไว้นะฮะเป็นปรัชญาที่เก่าแก่ที่สุดเลย นะแล้วก็เป็น ปรัชญาเมธีผู้ให้กำเนิดลัทธินี้ก็คือพลาโต นะพลาโตหรือเพลโตที่พวกเราพูดกันบ่อยๆเนี่ยนะครับความเชื่อของครูตามปรัชญานี้คืออะไรครับ ความเชื่อก็คือการเรียนรู้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับการ insight การหยั่งเห็นนะเพราะฉะนั้นความรู้มันจะเกิดจากการคิดหรือการทำงานของจิต นะหรือประสาทสัมผัสทางใจเพราะฉะนั้นครูเนี่ยก็จะมุ่งพัฒนาจิตใจของผู้เรียนเป็นสำคัญนะอยู่ที่จิตใช่ไหมพวกเราเคยได้ยินคำว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวถูกไหมฮะอันนี้กระบวนการนี้แหละนะครับแล้วก็มีวิธีการสอนที่จะมุ่งสอนให้ผู้เรียนแสวงหาความสุขทางใจมากกว่าวัตถุ เน้นการใช้สัญลักษณ์เป็นการสื่อสารในการเรียนการสอนนะครับและในตัวผู้เรียนเนี่ยครูก็จะยึดตนเองเป็นศูนย์กลางอันนี้ก็เรียกว่า teacher center เลยถูกไหมมากกว่าการยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนเนี่ยครูจะเป็นผู้ที่ action เป็นผู้แสดงบทบาทโดยส่วนใหญ่ นักเรียนก็จะเป็นผู้ดู เพราะเชื่อว่าการเรียนรู้ของเด็กเนี่ยมันเกิดจากการบอกเล่าของผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นภาพรวมในปรัชญาในกลุ่มจิตตานิยมเนี่ยคืออะไรฮะ การเรียนรู้ การสอนตามแนววิธีการดังกล่าวเนี่ยจะเน้นความรู้ที่ได้จากการฟัง ในศาสนาพุทธเราเรียกว่าสุตตมยปัญญาปัญญานี้เกิดจากการฟังเหมือนพวกเราที่ฟังอาจารย์โนตติวเตอร์อยู่ในขณะนี้นะสุตตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการฟังแล้วก็ความรู้ที่ได้จากการคิด นะภาษาพุทธเขาเรียกว่าอะไรครับจินตมยปัญญาจินตจินตนาการนะปัญญาเกิดจากการคิด นะเพราะฉะนั้นฟังแล้วก็ต้องเป็นไงครับ ฟังให้ได้ความแล้วก็เกิดความคิดรวบยอดเข้าไปด้วยกันนะครับเพราะนั้นนี่ก็คือในกลุ่มปรัชญาแรกนะจิตตนิยมจำให้ดีนะครับเป็นปรัชญาที่เก่าแก่ที่สุดนะผู้ให้กำเนิดปรัชญานี้ก็คือเพลโต ความเชื่อของครูตามปรัชญานี้ก็เลยครับการเรียนรู้ขึ้นอยู่กับการหยั่งเห็น นะความรู้เกิดจากการคิดหรือการทำงานของจิตแล้วก็มีประสาทสัมผัสทางใจเพราะฉะนั้นครูก็จะมุ่งพัฒนาที่จิตใจของผู้เรียนเป็นสำคัญเห็นไหม แล้วก็จะมีวิธีการสอนโดยมุ่งสอนให้ผู้เรียนแสวงหาความสุขทางใจมากกว่าแสวงหาทางวัตถุ เน้นการใช้สัญลักษณ์นะเป็นการสื่อสารในการเรียนการสอนสำหรับตัวผู้เรียนเองครูก็จะยึดตัวของตัวเองคือยึดยึดครูเนี่ย teacher center ใช่ไหมครับไม่ใช่เป็น child center นะ Teacher Center นะครับแล้วก็ตัวผู้เรียนก็จะเรียนรู้จากการอะไรครับจากการฟังและก็การคิดนะฮะเพราะนั้นนี่คือนี่คือในกลุ่มแรกเคยออกข้อสอบนะฮะ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องจำนี้ดีนะครับนะเขาถามว่าปรัชญาในกลุ่มใดที่ยึดครูเป็นศูนย์กลางเนี่ยพวกเราต้องตอบให้ได้ว่าคือจิตตนิยมอะไรเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นมันเคยออกข้อสอบมาแล้ว นะเพราะฉะนั้นพวกเราต้องรู้แหละ ถ้าเราเห็นผ่านเพจอาจารย์โนตติวเตอร์เนี่ย รายละเอียดมันขนาดนี้ เรามาเจอกันในค่ายเนี่ยโอ้โหเนื้อหาเนี่ย ยิ่ง ยิ่งอลังการนะนะฮะยิ่งจะชัดยิ่งจะแทงตรงประเด็นที่สุดนะครับแล้วบางคนบอกว่าเอาเรามาติวออนไลน์กับอาจารย์โน้ตแล้วมันต่างจากค่ายตรงไหนมันต่างตรงนี้แหละนะ นะฮะเพราะนั้นเอกสารที่จะแจกในค่ายเนี่ยจะเป็นเอกสารที่สุดยอดกว่านี้อีก นะฮะอันนี้แค่บางส่วนนะครับที่เอามาให้พวกเราออนไลน์เนี่ยนะของจริงมันอยู่ที่ค่ายเนี่ยนะครับแล้วก็รับจำนวนจำกัดเพราะนั้นใครที่สนใจเนี่ยหนึ่งถึงห้าเมษาค่ายคุณภาพนะคนชนเก้าปีที่หกละ นะปีที่หกละไม่ควรพลาดเลยนะครับมาที่จังหวัดชัยภูมินะครับที่จังหวัดชัยภูมิที่เดียวนะฮะต่อมาปรัชญาในกลุ่มต่อมาครับ เราเรียกว่ากลุ่มวัตถุนิยม นะ materialism หรือเป็นกลุ่มของผู้ประจักษ์นิยม realism นะครับบิดาที่เป็นผู้ให้กำเนิดนะปรัชญาในกลุ่มวัตถุนิยมก็คืออริสโตเติลเห็นไหมสมัยปรัชญาเมธีชาวกรีกทั้งนั้น นะฮะตั้งแต่อันแรกเลยจิตตนิยมเนี่ยนะพลาโตพอมาอันที่สองวัตถุปุ๊บอันนี้เน้นวัตถุใช่ไหมฮะอริสโตเติล อันแรกเนี่ยเน้นจิตนะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอันนั้นอันนั้นเปลโตแต่พอมาเน้นที่วัตถุเนี่ยก็จะเป็นอริสโตเติลแล้วนะเขามีความเชื่อว่าไงฮะเขาบอกว่าโลกใบนี้เป็นโลกของวัตถุ a world of things เห็นไหมฮะแล้วก็วัตถุย่อมอยู่เหนือจิตใจ พวกเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าฮะปรัชญาสาขาเนี่ยจึงให้ความสำคัญกับความสุขทางกายที่ได้จากวัตถุที่สามารถสัมผัสจับต้องได้มากกว่าความสุขทางใจนะครับความเชื่อของครูในปรัชญากลุ่มนี้คืออะไรครับเชื่อว่าการเรียนรู้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการ insight การมองเห็นใช่ไหมการมองเห็นเนี่ย insight มันจะคิดให้เกิด insight เหมือนกันใช่ไหมครับใช่ไหมวิธีการสอนเนี่ยในกลุ่มปรัชญาวัตถุนิยมเนี่ยเขาเน้นการเรียนรู้ที่เกิดจากประสาทสัมผัสทางกายครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เรียนรู้ที่เป็นรูปธรรมมากกว่านามธรรม มักจะใช้วิธีการอะไรครับ demonstration การสาธิต สำหรับตัวผู้เรียนเองเนี่ย ครูจะยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางของการสอนมากกว่าการยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของการสอนนะฮะเพราะฉะนั้นครูจะเป็นผู้แสดงนักเรียนจะเป็นผู้ถูกดูเหมือนในกลุ่มแรกเลยนะฮะจิตตนิยมเนี่ยก็จะเน้นที่ตัวครูใช่ไหมครับผู้เรียนยังไม่ได้ action เท่าไหร่มีแต่ครู action นะฮะแต่สองตัวนี้มันจะต่างกันตรงไหนฮะมันต่างตรงที่ว่าไอ้ตัวที่เป็นจิตตนิยมตัวแรกเนี่ยเขาจะเน้นความสุขทางใจ นะเน้นความสุขทางใจแต่พอมาเป็นวัตถุนิยมเนี่ยไม่ได้เน้นใจละเน้นวัตถุครับอะไรที่สามารถทำให้กายมีความรู้สึกอะไรครับสะดวกสบายสิ่งนั้นดี นะนี่ก็คือปรัชญาในกลุ่มนี้วันนั้นสรุปก็คืออะไรครับการเรียนการสอนตามแนววัตถุนิยมจะเน้นความรู้ที่ได้จากอะไรครับประสาทสัมผัสทางกายโดยเฉพาะการดูเป็นหลัก เห็นไหมฮะโดยเฉพาะการดูเป็นหลักเพราะนั้นนี่คือปรัชญาในกลุ่มวัตถุนิยมนะครับปรัชญาในกลุ่มที่สองละนะทีนี้เราไปดูปรัชญาในกลุ่มที่สามนะปรัชญาในกลุ่มประสบการณ์นิยม experiment experiment นะปฏิบัตินิยมก็ได้หรือจะเป็นอุปกรณ์นิยมก็ได้ นะฮะเขาบอกว่าปรัชญาในกลุ่มนี้มีอิทธิพลต่อการจัดการศึกษาสมัยใหม่ ทั้งในประเทศสหรัฐก็ดีแล้วก็ประเทศอื่นๆทั่วโลกเลยนะครับเน้นที่ตรงนี้มากๆเลย นักปรัชญาเมธี นะฮะผู้บุกเบิกมีอยู่สองด้านก็คือเจมส์แล้วก็ดิวอี้นะอ่านว่าดูอีก็ได้ดิวอี้ก็ได้ใช่ไหมครับ โดยเขามีความเชื่อว่า โลกใบนี้คือโลกของประสบการณ์ นะฮะ a world of experience นะฮะไม่ได้ a world of things ละนะฮะแล้วก็เชื่อว่าครูในปรัชญาเนี่ย บอกว่าไงฮะการเรียนรู้นี่มันขึ้นอยู่กับการมองเห็นยัง insight เหมือนเดิม ความเชื่อของครูตามปรัชญานี้อีกก็คืออะไรครับการเรียนรู้ต้องควบคู่ประสบการณ์เน้นประสบการณ์เสริมเติมกันเข้ามาเห็นไหมฮะและการเรียนการสอนก็จะมีลักษณะที่สำคัญคืออะไรครับเน้นการเรียนโดยวิธีการแก้ปัญหา problem solving แล้วก็ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนี่ไง ไอ้สองปรัชญาเมื่อกี้เนี่ยจิตตนิยมกับอะไรครับวัตถุนิยมยังเน้นที่ตัวครูของครูยึดครูเป็นศูนย์กลางอยู่ถูกไหมพอมาเป็นประสบการณ์นิยมก็จะเริ่มยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางแล้วไอ้ตัวนี้ child center เริ่มเกิดแล้วเห็นไหมฮะ learner centered learning แล้วการเรียนรู้ในขณะที่นำเอาความรู้นั้นมาใช้เนี่ย เป็นจุดสำคัญ เพราะฉะนั้นจำไว้นะครับว่าการเรียนการสอนในกลุ่มของประสบการณ์นิยมเขาจะเน้นให้ผู้เรียนสามารถแก้ปัญหาได้ เพราะกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มนี้เขาจะยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางแล้วก็ยึดการเรียนรู้ในขณะที่นำความรู้นั้นมาใช้ประโยชน์นะครับสำหรับตัวผู้เรียนเองฮะการเรียนรู้จะเกิดจากการเชื่อมโยงประสบการณ์เก่า กับประสบการณ์ใหม่นะฮะนักเรียนก็จะเป็นผู้ลงมือปฏิบัติเพราะฉะนั้นภาพรวมในกลุ่มนี้คืออะไรฮะ ประสบการณ์นิยมจะเน้นการเรียนรู้โดยการแก้ปัญหา ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และเรียนรู้ในขณะที่อะไรครับความรู้นั้นๆมาใช้ เห็นไหมเพราะนั้นนี่คือรายละเอียดที่สำคัญ นี่คือรายละเอียดที่สำคัญต้องจำฮะไม่จำไม่ได้ ไม่จำไม่ได้นะเป็นกลุ่มที่สามละกลุ่มแรกอะไรนะฮะกลุ่มแรกจิตตานิยมจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเน้นความสุขของจิตเป็นสำคัญถูกไหมครับ สองวัตถุนิยมอันนี้ไม่ได้เน้นที่จิตละเน้นที่วัตถุเน้นที่อะไรก็แล้วแต่มาตอบสนองร่างกายแล้วก็มีความสุขนะครับแล้วก็อันที่สามประสบการณ์นิยมฮะไอตัวนี้จะเน้นการเรียนรู้ที่อยู่ที่การมองเห็นกับประสบการณ์ เห็นไหมฮะยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางยึดผู้เรียนเป็นสำคัญต่างจากสองตัวแล้วนะฮะอันนี้ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญสาม สามทฤษฎีแล้วสามกลุ่มแล้วนะฮะเคยออกข้อสอบนะฮะพวกเราต้องจำให้ได้นะครับ พอต่อมา กลุ่มอัตตนิยมฮะ อัตตนิยมเนี่ยเป็นปรัชญาที่เกิดใหม่เกิดมาใหม่เลย เห็นไหมฮะเป็นผลผลิตทางความคิดในศตวรรษที่ยี่สิบซึ่งปัจจุบันนี้กำลังจะก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแต่ก็ยังอยู่ในศตวรรษที่ยี่สิบเพราะนั้นไอ้ตัวนี้ถือว่าใหม่มาก เห็นไหมปรัชญาเมธีชาวกรีกก็คือผู้ที่บุกเบิกกันแหละนะฮะก็เป็น ชาวเดนมาร์กที่ชื่อว่าคีเคกอต นะฮะคีเคกอต นะฮะ ปรัชญาสาขานี้ก็จะมีความเชื่อว่าโลกเนี่ยเป็นโลกส่วนตัว นะ a world of individual เห็นไหมฮะแล้วมนุษย์ก็เกิดมาพร้อมกับเสรีภาพในตัวเองก็จะเป็นผู้ลิขิตชีวิตของตัวเองด้วย ความเชื่อของครูในกลุ่มปรัชญานี้เขาเชื่อว่าอย่างไรครับการเรียนรู้นี่มันต้องเริ่มต้นที่ตัวใครตัวเราเอง มันต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเองมันจึงมุ่งพัฒนาศักยภาพของเราได้เต็มที่ตามความถนัดเห็นไหมถ้าเขาถามว่าไอ้จุดมุ่งเน้นในกลุ่มปรัชญาใดที่เน้นความถนัดพวกเราก็ต้องตอบอะไรครับอัตตานิยมถูกไหมฮะโดยที่ผู้เรียนเนี่ย จะเรียนรู้โดยการยึดตัวของผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริงเห็นไหมฮะครูเนี่ยจะเป็นผู้ดูเฉยๆนะฮะโดยครูจะมีวิธีการสอนที่ให้นักเรียนเป็นตัวของนักเรียนมากที่สุด เน้นความเป็นปัจเจกบุคคล นะแล้วก็เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะครับเพราะนั้นสองปรัชญาสองกลุ่มแล้วปรัชญาในกลุ่มแรกที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางคืออะไรครับปรัชญาในกลุ่มประสบการณ์นิยมแล้วก็กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มอัตตานิยมนี่แหละ เห็นไหมฮะจำให้ดีเพราะนั้นภาพรวมโดยสรุป ภาพรวมโดยสรุปครับ การสอนตามแนวอัตตนิยมเนี่ยจะให้เสรีภาพแก่ผู้เรียน ในการเลือกทำกิจกรรมต่างๆตามความถนัด นะวันนั้นนี่ก็คือกลุ่มอะไรครับกลุ่มอัตตนิยมวันนั้นมีทั้งหมดสี่กลุ่ม นะที่นำเสนอกันเนี่ยนะมีทั้งหมดสี่กลุ่มนะครับต่อมาปรัชญาที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาและก็บริบทของสังคมไทยนะคือจะแยกเป็นสองอย่างนะก็คือปรัชญาที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาแล้วก็ปรัชญาที่เกี่ยวข้องกับบริบทของสังคมไทยนะเพราะว่าคำว่าบริบทก็คือสภาพแวดล้อมถูกไหมฮะเวลาที่พวกเรานำอะไรมาใช้เนี่ยต้องสอดรับกับบริบทของพวกเราเองอ่ะเพราะนั้นไอ้ตัวคำว่าบริบทเนี่ยก็คือสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ นะว่ามันจะเอื้อในการจัดการศึกษาได้มากน้อยแค่ไหนวันนั้นคำว่าบริบทเป็นศัพท์ทางการมากๆนะฮะนะเป็นศัพท์ทางวิชาการนะแต่ถ้าพวกเราจะเข้าใจในภาษาของพวกเราเองนะก็คือสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นแหละนะเรียกว่าสภาพบริบทหรือบริบทก็ได้นะครับเพราะนั้นต้องจำให้แม่นต้องจำให้แม่นเมื่อกี้นี่สี่กลุ่มปรัชญานะฮะต้องจำให้แน่นนะครับยังเหลืออีกห้ากลุ่มปรัชญานะที่วันนี้จะใส่ให้นะแต่ว่าจะใส่ให้ทั้งหมดไม่ได้เพื่อให้พวกเราได้เกิดการเก็บจำที่ดีนะครับการอ่านแบบสวดลวดเข้าใจคำว่าการอ่านแบบสวดลวดไหมครับเอาปริมาณนะไม่ได้เอาคุณภาพอ่ะผลที่มันเกิดขึ้นคืออะไร คือมันจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะพอไปทำข้อสอบแล้วมันก็ error นะครับเฮ้ยอะไรวะไอ้ตรงนี้คุ้นๆน่ะมันจะเป็นลักษณะอาการแบบนี้วันนั้นเวลาที่พวกเราอ่านหนังสือเนี่ยอ่านเอาคุณภาพก็ต้องอ่านเอาแบบเด็ดขาดอ่ะ นะแบบเด็ดขาดเลยอะไรที่เรียกว่าเด็ดขาดนะคือหมายถึงว่าสามารถที่จะอ่านแล้วเนี่ยสามารถอธิบายได้รู้แจ้งแทงตลอดเวลาไปเจอข้อสอบแล้วเป็นไงครับก็ทำได้ก็การได้ไม่ได้เกิดจากการเดานะฮะเพราะนั้นนี่คือส่วนที่สำคัญ นะในค่ายของอาจารย์โน้ตก็อย่าลืมนะครับค่ายคนชนเป้าในวันที่หนึ่งถึงห้าเมษายนเนี่ยกระบวนการพวกนี้พวกเราจะได้เลยแหละนะครับได้กลับไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะอยากจะให้พวกเราได้มาสัมผัสได้มาพิสูจน์นะครับรับจำนวนจำกัดที่ชัยภูมิด้วยนะฮะในขณะที่ออนไลน์เนี่ยพวกเราก็จะได้รับเอกสารเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะแต่ไอ้โฟกัสจริงๆเนี่ยเราจะไปเจอกันที่ค่ายนะครับเพราะนั้นทุกวิชาเอกนะทุกวิชาเอกนะครับนะเจอกันในวันที่หนึ่งถึงห้าเมษายนนะฮะแต่พวกเราก็ต้องจองไว้ก่อนนะครับนะตอนนี้ก็มีจำนวนมาพอสมควรแล้วแหละนะฮะแต่ว่าก็จะเปิดรับพวกเราไปเรื่อยๆเนี่ยนะในกรณีที่พวกเราเพิ่งอาจจะมาเจอไงไปเจอกับอาจารย์โน้ตในช่อง Google หรือบางทีก็ไปเจอในช่อง YouTube อะนะครับให้กลับเข้ามาที่เพจอาจารย์โน้ตติวเตอร์แล้วมากดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับรายละเอียดที่พวกเราจะได้ไฟล์แบบนี้เนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดที่ลงทะเบียนแค่สามร้อยบาททั้งภาคกและก็ภาคขอด้วย นะฮะวันนั้นใครที่สนใจก็ตามนี้แล้วกันนะครับเอาละปรัชญาตัวแรกครับปรัชญาการศึกษาไทยตามแนวพุทธธรรม อันนี้ก็เป็นแนวที่มาที่ไปของพระธรรมปิฎกนะครับ นะฮะปรัชญานี้ก็มีความเชื่อว่าอย่างไรครับเชื่อว่าการศึกษาได้เป็นกิจกรรมของชีวิต เป็นกระบวนการที่ช่วยให้มนุษย์แสวงหาจุดมุ่งหมายให้กับชีวิต เพราะฉะนั้นการจัดการศึกษาตามปรัชญานี้เขาจะใช้หลักไตรสิกขา การศึกษาอยู่สามอย่างไตรสิกขาไตรแปลว่าสามใช่ไหมครับสิกขาแปลว่าศึกษานะนะ ก็ประกอบไปด้วยศีลศีลคืออะไรศีลก็คือปฏิบัติดีถูกต้องใครผิดศีลก็คือผิดปกติเพราะฉะนั้นศีลคือสภาวะปกติของพวกเราเองนะผิดเมื่อไหร่พวกเราก็ประพฤติปฏิบัติเนี่ยผิดไปในวันนั้นเลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นศีลก็คือการประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้องที่เป็นปกติ สมาธิคือการวางใจให้แน่วแน่มั่นคงแล้วก็หนักแน่นพวกเราตอนนี้มีความหนักแน่นแค่ไหนมาฟังอาจารย์โนตติวเตอร์ติวเนี่ยนะฮะไม่จอกล็อกแจ็คแลกติวเสร็จทบทวนไปด้วยกันพยายามทวนในคำพูดนะครับแล้วก็ทบทวนโดยการอ่านตัวหนังสือนะแล้วก็พยายามสรุปมาเป็นของตัวเองให้ได้ แล้วก็อันที่สามปัญญาทั้งหมดเนี่ยจะเกิดปัญญา ปัญญาก็คือการเห็นแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะสมเห็นไหมฮะสืบเนื่องจากพระธรรมคำสอนจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ย่นย่อมาก็เหลือมรรคมีองค์แปดถูกไหมฮะอันนี้ก็ยังเยอะอยู่ พอเยอะปุ๊บพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเอางี้รวบรัดเลยมันก็คือไตรสิกขา ไตรสิกขาก็ประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญาศีลคือการประพฤติตนเป็นปกติ สมาธิก็คือความแน่วแน่มั่นคงฟังแล้วจดจ่ออยู่กับอาจารย์โนติวเตอร์เขาเรียกว่าคนที่มีสมาธิเพราะนั้นการทำสมาธิจึงไม่ใช่แปลความว่าเป็นนั่งหลับหูหลับตาเอาอย่างเงี้ยไม่ได้ แบบนั้นบางทีก็ไม่ได้เกิดสมาธิเลยนะจิตเตลิดเตลยไปไหนก็ไม่รู้ เขาเน้นที่จิตถูกไหมฮะจิตของเราเนี่ยสำคัญมากพูดถึงดวงจันทร์ปุ๊บเนี่ยจิตของพวกเรามันไปอยู่บนดวงจันทร์แล้วนะครับตัวเรายังนั่งฟังอาจารย์โน้ตนี่แหละแต่จิตไปถึงแล้ว จิตขึ้นไปนู่นแล้ว นะครับถ้าบอกว่าไปไหว้ท่านท้าวสุรนารีนะคุณย่าโมที่โคราชเนี่ย จิตมันไปถึงตรงนั้นแล้วนะฮะตรงแท่นกราบคุณย่าโมแล้วนะแต่ตัวเรายังอยู่ตรงนี้เพราะนั้นจิตของเราเนี่ยมันเร็วมากเลยการอ่านหนังสือที่จะให้มีประสิทธิภาพเนี่ยก็ต้องทำอะไรฮะทำสมาธิก่อนให้จิตเกิดการจดจ่อแน่วแน่ก่อน นะพยายามที่จะมีอารมณ์นะถ้าภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าให้มันมี feeling ถูกไหมไอ้มันมีอารมณ์มันมีความรู้สึกร่วมในการอ่านนะมันก็อยู่ที่ว่าพวกเราจะฝึกทำได้มากน้อยแค่ไหนนะแล้วก็ เกิดปัญญานะเป็นการแก้ไขปัญหาสุดท้ายเลยนะปัญญา นะครับอันนี้ก็คือปรัชญาตามแนวพุทธธรรมอันแรกเลยนะฮะ ต่อมา ปรัชญาการศึกษาไทยตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะฮะก็บอกว่าการศึกษาเนี่ยเป็นเครื่องมือสำหรับพัฒนาชีวิตของแต่ละบุคคลและก็ประเทศชาติด้วยเพราะนั้นการศึกษาเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆการศึกษาสร้างคนคนสร้างชาติ ถูกไหมฮะ การศึกษาเป็นเครื่องมือที่ดีมากในการที่จะพาให้ชีวิตของเราเนี่ยผ่านพ้นช่วงวัยวิกฤตไป นะและการศึกษาเนี่ยจะต้องมุ่งพัฒนาแล้วก็เพิ่มพูนองค์ความรู้ใหม่ๆให้เกิดขึ้น มุ่งสร้างปัญญาแล้วก็คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของชีวิตแล้วก็เน้นการเรียนรู้แบบอะไรครับสหวิทยาการและก็รวมไปถึงการนำเอาความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสมกับบริบทของสังคมไทยด้วยอันนี้ก็คือปรัชญาการศึกษาตามแนวอะไรครับพระราชดำริ นะจะจำให้ดีนะครับสองกลุ่มแล้วนะฮะต่อมาปรัชญาการศึกษาตามแนวพุทธธรรมของท่านศาสตราจารย์ดรสาโรจน์บัวศรี นะฮะเน้นการสร้างปรัชญาการศึกษาไทยจากพระพุทธศาสนานะครับโดยการยึดผู้เรียนนะได้ศึกษาเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับตนเองสิ่งแวดล้อมแล้วก็การมี interaction นะฮะปฏิสัมพันธ์ระหว่างตนเองกับสิ่งแวดล้อมด้วย เป็นการอะไรครับ ทดสอบตามขั้นทั้งสี่ของอริยสัจสี่ประกอบไปด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะในเรื่องของอริยสัจสี่เนี่ยเป็นหลักแห่งความจริงอันประเสริฐสี่ประการพระพุทธเจ้าจะแสดงผลก่อนแล้วก็ค่อย inquiry ฮะค่อยๆสืบเสาะไปหาเหตุเห็นไหมก็จะเป็นคู่กันเนี่ยทุกข์กับสมุทัยนิโรธกับมรรคสมุทัยเกิดก่อนจึงเป็นทุกข์นะเพราะว่าทุกข์เนี่ยคือความเดือดเนื้อร้อนใจนะก็มีสาเหตุมาจากไอ้ตัวสมุทัย นิโรธดับทุกข์แล้วนะฮะและแนวทางในการดับทุกข์คือมรรคนะก็เป็นคู่กันเพราะนั้นนะมรรคมาก่อนนิโรธนะแต่ก็เรียงแบบนี้ถ้าจะเรียงให้ให้เป๊ะเลยก็คือสมุทัยทุกข์มรรคนิโรธ นะสมุทัยทุกข์มรรคนิโรธนะแล้วก็เป็นขั้นตอนที่คล้ายกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะ ต่อมา ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญานะของจอง พี เจ พี เจ เขาเชื่อว่าคนเราทุกคนตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะ มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีแนวโน้มพื้นฐานที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดอยู่สองชนิดก็คือการจัดการแล้วก็การรวบรวม นะฮะ organization เนี่ยและก็รวมไปถึงการปรับตัว adaptation นะฮะโดยที่เขาอธิบายว่าไงครับการจัดการและการรวบรวมเนี่ยหมายถึงการจัดแล้วก็รวบรวมกระบวนการต่างๆนะที่อยู่ภายในให้มันเป็นระบบที่ต่อเนื่องส่วนการปรับตัวเนี่ยเป็นการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนะเพื่อให้อยู่ในสภาพที่สมดุลเนี่ยมีอยู่สองอย่างหนึ่งการซึมซับหรือดูดซึม นะ assimilation นะเขาบอกว่าเมื่อมนุษย์มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะเกิดกระบวนการในการซึมซาบหรือดูดซึมประสบการณ์ใหม่ ให้รวมเข้ามาอยู่ในโครงสร้างของสติปัญญาเป็น cognitive structure นะครับแล้วก็อันที่สองก็คือการปรับโครงสร้างทางปัญญา accommodation อันนี้ก็เป็นกระบวนการในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเชาวน์ปัญญานะครับที่มีอยู่แล้วเป็นของเดิม นะฮะที่มีอยู่แล้วเป็นของเดิมนะให้เข้ากับสภาพแวดล้อมหรือประสบการณ์ใหม่เพราะนั้นนี่คือทฤษฎีของ พี เอ เจ นะทฤษฎีของ พี เอ เจ เขาเชื่อว่าอะไรฮะทุกคนมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม มีแนวโน้มอยู่สองชนิดคือการจัดการรวบรวมแล้วก็การปรับตัวการจัดการรวบรวมเป็นกระบวนการต่างๆที่ต้องการทำให้เกิดระบบที่ต่อเนื่อง ในส่วนของการปรับตัวมีอยู่สองอย่างก็คือการดูดซึม และก็ปรับโครงสร้าง ถ้าการดูดซึมเนี่ยนะจะเป็นลักษณะอะไรครับ การดูดซึมประสบการณ์ใหม่ให้รวมอยู่ในโครงสร้างของสติปัญญา แล้วก็การปรับโครงสร้างเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของเชาวน์ปัญญาที่มีอยู่แล้วนะครับให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมและประสบการณ์ใหม่ นะฮะเพราะนั้นตอนนี้ไปแล้วสิบเอ็ดเฟรม เนื้อหาก็จะอัดค่อนข้างจะเยอะนะครับ นะฮะเพราะนั้นพวกเราต้องรีฟังบ่อยๆแล้วก็อ่านหนังสือเนี่ยอาจารย์โน้ตเนี่ย ได้โฟกัสเนื้อหาที่มันสำคัญจำเป็นไหมพวกเราละ เนี่ยคือเนื้อหาที่มันสำคัญทั้งนั้นเลย ถ้าพวกเราอ่านตามนี้ได้เนี่ยโอ้สุดยอดเลยนะครับ นะสุดยอดเลยนะวันนั้นรายละเอียดที่จะเป็นการโฟกัส ลึกๆลงไปเนี่ยเราต้องมารับที่ค่ายค่ายคนชนเก้าเป้า นะวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเมษายนหกสามที่ชัยภูมิใครสนใจก็ลงทะเบียนมาได้ นะใครสนใจก็ลงทะเบียนมาได้ตามรายละเอียดตรงนี้นะห้าวันสี่คืนเข้มข้นเน้นคุณภาพมากทุกวิชาเอกนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจตอนนี้ยังมีที่นั่งเหลือพอที่ให้ท่านมานั่งติวกับชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับใครที่มีความใฝ่ฝันว่าเอออาชีพของเราอนาคตของพวกเราเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้แหละพวกเราก็ต้องทุ่มทุนนะฮะจริงๆในในราคานี้ด้วยแล้วก็ในกรอบระยะเวลานี้มันคุ้มค่ามากก็ใช้รีสอร์ทในการติวด้วยเนี่ยนะครับโอเคนะฮะในส่วนของกระบวนการในการคัดกรองผู้ป่วยผู้ป่วยเนี่ยจะมีกระบวนการที่เข้มแข็งมากนะเพราะว่าพี่หมอก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทที่นี่ด้วยนะครับเอาละในค่ำคืนนี้ก็คงจะยุติไว้เท่านี้ นะติวเยอะไม่ได้นะฮะพอเดี๋ยวพวกเราติวไปมันก็สุดท้ายก็คือไม่ได้อะไรอ่ะนะวันนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอาน้ำซึมบ่อทรายแต่ขอให้พวกเราจำได้เป๊ะที่สุดนะครับไม่มีความสำเร็จใดไม่ผ่านความเจ็บปวด ทุกความสำเร็จมันผ่านความเจ็บปวดด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าพวกเราจะเลือกเอาประสบการณ์ที่เจ็บปวดมากหรือเอาประสบการณ์ที่เจ็บปวดน้อย นะฮะมันจะต้องเหนื่อยก่อนแหละ ลำบากมันต้องมาก่อนแหละ แล้ววันข้างหน้าพวกเราจะสบายตลอดชาติเลย นะครับโอเคนะตั้งใจอ่านหนังสืออย่าท้อแท้อย่าผลัดวันประกันพรุ่งทำทุกวันให้มันมีความหมายกับชีวิตนะอย่าทิ้งขว้าง นะโอเคนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้อาจารย์โน้ตติวเตอร์ก็ขอยุติไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ